ท่าเรือมาบตาพุดจังหวัดระยอง คือหนึ่งในท่าเรือที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ด้านศักยภาพของการขนส่งที่มีประสิทธิภาพทันสมัย ท่าเรือมาบตาพุดได้มีการพัฒนาพื้นที่ และได้มีการขยายการพัฒนาพื้นที่รองรับการขนส่ง โดยพุทธศักราช 2535 มีการปรับขยายพื้นที่ระยะที่ 1 และปีพุทธศักราช 2542 ได้ปรับขยายระยะ 2 ด้วยการขยายตัวของการส่งออกทำให้ศักยภาพท่าเรือในการรองรับสินค้าเริ่มมีขีดจำกัด ทั้งนี้การนิคมอุตสาหกรรมต้องดำเนินการตาม master plan ที่กำหนดไว้ตามแผนพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกในปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2559 ที่กำหนดให้การพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมระยะ 3 เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนการขนส่งแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือ Green Logistics และสอดรับกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของรัฐบาล โดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูง และรถไฟรางคู่ การนิคมอุตสาหกรรมได้มอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาความเหมาะสม รวมถึงการศึกษาและจัดทำรายงานการวิเคราะห์ด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ EHIA ภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร และเสนอความคิดเห็น ข้อเสนอแนะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา